เขาจะ
อันนี้พี่มีคำถามล็อกไว้ไหม
ไม่มีเลย
ถ้าไม่มีผมขอถามได้ไหม
ได้
ผมอยากเรียนรู้
เฮ้ย ถือว่าดีเราเป็นเด็กเรายิ่งเรียนรู้เยอะเรายิ่ง
ใช่ ใช่
เยอะประสบการณ์
ในซีรีส์มันมีแบบเอาลิ้นเข้าไปไหม มีด้วยเหรอ
ไม่
มัน feeling มันเป็นยังไงพูดได้ไหมหรือว่ามันพูดไม่ได้
ไม่ แกต้องเข้าใจก่อนว่า คู่น้องเขาแบบในเรื่องเขาใสมาก
ใช่
สาย
แต่คู่แกอะ
นี่มากสุดคืออะไรคือแบบจับมือ
หอมแก้มนี่เหรอจับมือเหรอ
มากที่สุดอะไรนะ
อาบน้ำ
ไม่ผมจำได้ไล่เตะพี่
มากที่สุดคือไอ้เมื่อกี้นี่แหละ
มากที่สุดคือเมื่อกี้อะครับ
เนี่ย
เออโอเคอะ
คือ
เราผ่านมาเยอะกว่าเขา
ใช่แค่เมื่อกี้ผมยังเอาขนมออกมาจากซอกฟันเขาเลยอ่ะ พี่เข้าใจไหม
ใช้มือ
กูว่ามันเริ่มดูสกปรกแล้ว
ใช้ไม่ได้ใช้ปากใช่ คือมันไปกันไกลมากแล้วไงพี่
อ่า
แต่คือเราก็ทำด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะความเป็น professional ของเรา
ความ
เฮ้ย
ความเชื่อใจ
ความเชื่อใจครับ
ความเชื่อใจคือสิ่งสำคัญแต่จริงๆพี่ดูเชื่อใจเขานะแล้วคอปเตอร์ก็ดูเชื่อใจนะฮะ
เหมือนจะชงมาใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆอ่ะ เราก็ยังไม่เคยเห็นเขาจูบกันอ่ะถูกปะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันต้องเป็นในละครมัน
อันนี้ต้องขออนุญาตใครคะเนี่ย
อ๋อ
ต้องเป็นในละคร
ต้องถ่ายมันมีขั้นตอนของการถ่ายทำครับผม
ชีวิตจริงเนี่ยพุบผับพุบผับไป
เออ
ก็หลายรูปแล้วล่ะ
อ่ะ ถ้าพูดมาถึงตอนนี้ที่เราสนิทกันมากย้อนยังจำตอนเวิร์กช็อปที่เจอกันตอนแรกๆได้ไหม
ใช่
สองคนนี้เวิร์กช็อปยังไงบ้าง
ใช่ตอนสมัยปีสองผมใส่ช็อปอยู่ซึ่งมันก็
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินอ่ะ
เข้าใจแล้วทำไมมันแพ้ อุ้ยรักรักรักอันไหนตอนเวิร์กช็อปตอนแรกเวิร์กช็อปอะไรบ้างตอนนั้นจำได้ไหม
เวิร์กช็อป
มันจะ
ละคร
ใช่มันต้องมีการเข้าคู่กันถูกไหม
คือ
ลูกบอลปะฮะ อ้าวพูดก่อนก็ได้
โอเค <laughs> ก็คือตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าด้วย character หรือบทบาทที่เราได้รับอะเหมือนกับมันเริ่มด้วย season ที่เราเป็นแบบเขาเรียกว่าคู่ง้องอนกันอยู่ส่วนใหญ่ที่เราได้เวิร์กช็อปร่วมกันก็จะเป็นการแบบ
อ่า
ปรับเคมี
อืม
ปรับความรู้ใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้วฟิสิกส์กับชีวะได้ปรับไหมครับ
ต้องปรับบ้างครับพี่
อ๋อ
โห
แต่ว่าคู่พี่ก็ปรับเยอะนะครับผมก็ได้ดูอยู่หลายตอนนะครับ
เฮ้ย นี่เป็นแฟนคลับนะเอาจริงย้อนกลับมาดู
ผมก็ดูเรื่องเขาเหมือนกันเอ้ยแต่ไม่รู้ไม่คิดเลยว่าตัวจริงเนี่ยคิมมอนกับคอปเตอร์เขาจะขาวขนาดนี้
อ่า เฮ้ย
เจอตัวจริงแล้วเขาขาวขาว
ไม่แต่ว่า
คุณดูผิดเรื่องหรือเปล่า
อยาก
อะไรนะ
อะไรนะ
ผมก็ว่าผมขาวตลอดนะ
อ่า
เอ อ อ่ะแล้วมีเวิร์กช็อปไหนหรือเปล่าที่คิดว่าทำด้วยกันแล้วมันช่วยปลดล็อกเคมีของเราให้ณวันนี้มันสนิทกันขนาดนี้
ครับ ครูสอนจริงๆเขาให้เอาตัวถูกันครับ
จริงไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
จริงเหรอไม่คือ
เอาตัวถูกันอย่างนี้เนี่ย
คู่ผมก็ถูกัน
อันนี้คือมากที่สุดเหรอ
คือไม่
ไม่คือเขาบอกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าทำให้เคมีในร่างกายมันแบบว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไร
จริง
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ไปถูเขาไหม
เดี๋ยวนะคะงานในวันนี้กูเป็นอะไรพิพิธภัณฑ์สัตว์ใต้
ๆคือตัว
เออมีเคมีมามีเคมีใช่
น้ำเหรอ เหมือนแมงกะพรุนมาอยู่รวมกันแล้วเสื่อสารอะไรกันบางอย่าง
ผมมาทำบ่อยแล้วผมอยากเห็นคู่นี้ทำมั่งเป็นเวิร์กช็อปคุณคู่คิม
อ่ะเออ เอางี้อย่างคู่น้องเขามันก็จะใสๆใช่ป่ะ
อ่า
ครับ
แต่ตอนเรื่องของเราคือ character มันชัดมากว่าเฮ้ยเปิดตัวมาจะต้องเอื้อ รุนแรงเงี้ย
โอ้โห
ตอนที่ work อ่ะ
ต้น
เอารู้จักกันมาก่อนป่ะ
เออผมเคยเห็นเขาผ่านๆแต่แบบไม่เคยคุยจริงจังหรือไม่อะไรเลยครับ
อืม อ่ะแล้วเวิร์กช็อปที่คิดว่า เอ้ยถ้ากูผ่านอันนี้ไปได้เนี่ย เราจะปลดล็อก พลังของเราทั้งคู่
ก็คงเป็น
เอากินอะไรกันวะเดี๋ยวไม่ทัน
เขา
ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า
ถูกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ คือจริงๆเราอะเป็นพี่น้องกันที่มหาลัยมาก่อน
อ่ะ
อืมอืม
แล้วก็มีคนบอกว่านี่มันหน้าเหมือนผมมากแบบว่า
อืม
มีน้องเด็กจุฬาคนเนี้ยนะ นี่ผมเป็นรุ่นพี่แบบว่าดรัมเมเยอร์
อ๋อจริงๆนี่คือรุ่นพี่หนูอยู่จุฬาเหมือนกัน
รุ่นพี่ ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็รุ่นน้องจุฬาอ่ะ
เขาก็เลยเรียกให้ไปดูบอกว่าเฮ้ยคนเนี้ยหน้าเหมือนขนาดทักยังทักผิดเลยบางทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
เหมือนไหมพี่เหมือนไหม
เหมือน
อ่ะในมุมมองของแฟนคลับเขาเหมือนกันปะ
ได้อยู่เหมือนอยู่
เอาจริงว่าเราไปเจอเขาวันแรกคือ run through เมื่อวานเลยเรายังถามผู้จัดนั้นว่า คนไหนตุลวะ คนไหนแม็กวะ เรานั่งจำเกือบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะจำได้เออหน้าใครกันจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยไม่เอา
แล้วจำได้ยัง อ่ะแล้วเราก็ผ่านการเวิร์กช็อปกัน
เขินเลยอ่ะ
ภาพลักษณ์คู่แล้วเนี่ยเสียหมดเลย
มาเยอะ เออเราแบบว่าดูมา
ไม่เหลือ
ทำอะไรเลวร้ายนะครับ
อ่ะ
ราคะโลกีอ่ะ เราก็แบบเริ่มจากระยะ2 เมตรก่อนครูเขาให้บอกว่าเนี่ยแล้วเราลองส่งพลังงานหากันซิไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรมองกันอย่างเดียว
อาคิมมอนศึกษาไว้
แล้วเขาก็ขอมาที่เมตรหนึ่งนะครับผม ทีนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีพลังงานอะไรส่ง
อ่าอ่า
ครับผม และให้เราเชื่อใจพลังงานนี้ที่สุดเป็นพลังงานที่เรารู้สึกอยากเข้าไปหามันที่สุดครับแล้วก็เหลือแค่20
ตั้งใจอ่ะ
เซนครับ
ตั้งใจเวอร์อะ
อ่ะ เอาว่าเสียงที่ฉันได้ยินมากที่สุดตอนนี้คือเสียงรัวชัตเตอร์
เออ
อ่ะแล้วไงต่อ
ไป
แล้วก็จบแค่นี้แหละครับผม
อันนี้ก็คือ
อ๋อไม่ใช่เขาสุดท้ายเขาให้เราอะเข้าไป
โอ้
เข้าหากันโดยที่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายไม่แตะกันเลยครับผม
อ่า
เยาวชนเยอะ
คือจริงๆแล้วตอนซีซั่น2เนี่ยเรามีการพัฒนาครับมันมีการพัฒนาแบบตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะใช้เหมือนเปิดสัมผัสมากขึ้นครับคือเราไม่ได้สักแต่ว่าแบบเฮ้ยมันคือแบบฉากที่ต้องมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ฟังผมหน่อยไหมพี่
ฟังอยู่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 
คือมันไม่ได้สักแค่ว่าเอ้ยเราต้องมีอะไรกันหรือต้องมีฉากที่รุนแรงอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้แบบจะทำให้มันดูรุนแรงอะไรเงี้ยแต่คือมัน
อ่า อืม
drive ตัวละครให้เป็นแบบนั้นจริงๆ
เออ
ซึ่งเราก็ต้องแบบเหมือนเปิดสัมผัสใหม่ครับโดยการใช้จมูกศึกษาบนใบหน้าเขาบ้างหรือใช้ตาหรือใช้ปากอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากหลักการที่แท้จริงในเรื่องของการแสดงทั้งหมด
ใช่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 ครับ
เก่งนะเอาจริงพอมาฟังแบบนี้รู้สึกว่าเขาทำการบ้านกันแบบเยอะมากจริงๆนะอ่ะข้างหลังพร้อมแล้วใช่ไหมครับแต่เขาต้องให้เราลงไปคุยข้างล่างเพราะเขาจะ
หนักมาก
set up อะไรกันข้างบนนิดนึงอ่ะสุดท้ายหนุ่มๆเราลงมาข้างล่างนิดนึงอ่ะให้พี่ตูน ฝากถึงแฟนๆที่กำลังจะได้รับชมโชว์หลังจากนี้และโชว์ของตัวเองกันด้วยอ่ะอ่อนอ้อนหน่อยเร็ว
โชว์แบบว่าโชว์หลังๆเนี่ยก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นไฮไลท์ก่อนดีกว่านะครับแต่โชว์ต่อไปเนี่ยเป็นโชว์ของน้องของพวกเรานะฮะที่เขาบอกอะไรมักเน่มักเน่อะไรใช่ไหมครับ
อ่ะ มักเน่มักเน่น้อย
ก็คือจะบอกว่าเราเห็นคิมมอนกับคอปเตอร์ตัวจริงขาวแล้วนะครับ
ครับ
น้องเราคนนี้เนี่ยไม่มีอะไรขาวกว่านี้ไปอีกแล้วนะครับ
นี่คุณสังเกตผู้ชายแต่มีความขาวอย่างเดียวเลย
หมายถึงทาโร่ฮะ นี่คุณหมายถึงทาโร่ใช่ไหม
มองอย่างอื่นบ้างได้ไหมเนี่ย
จริงๆแม่ทุกคนมานะครับเราไม่อยากล่วงเกินเยอะนะครับผม
ครับ
ก็น้องเบสกับทาโร่
อ่ะ
คู่นี้คือแบบเป็นคู่ใหม่มาแรงเคมี
ไม่แต่คือผมอยากจะพูดว่าเขามีความสามารถทางการดนตรีมากเพราะว่าทาโร่เนี่ยก็เขียนเพลงเองครับ
อ่ะ อืม
ส่วนเบสเนี่ยเขาก็
ก็เล่นกูเจิง ไม่ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะโอเคเรียกได้ว่าพร้อมจะพบกับโชว์สุดพิเศษนี้แล้วยังอ่ะขอเสียงหน่อยเร็ว
ขอเสียงหน่อยครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเบสและทาโร่